กลับมาอีกทีอิโอริและเซเบอร์ทั้งคู่ก็ได้มาอยู่ที่บ้านพัก
いおり、どこからともなく漂ってくる
สไตล์ประเทศจีนซะแล้ว
この。
ずいぶん。
และเจ้าบ้านก็มาต้อนรับพวกอิโอริ
俺は鄭芝龍が一子、
เขามีชื่อว่าเจิ้งเฉิงกง
鄭成功という。
ในภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงเป็นเทเซโค
そして彼は我がサーバント、
ผมขอเรียกตามภาษาญี่ปุ่นนะครับ
アーチャーだ。以後よろしく頼む、
เทเซโคเนี่ยได้ออกมาต้อนรับพวกอิโอริพร้อมกับอาเชอร์
セイバー。そして
เขาได้พาอิโอริมาที่อาคาซากะที่เป็นบ้านของเขาเป็น safe house ของเขา
セイバーのマスター、宮本伊織。
และที่เขาเนี่ยพาอิโอริมาที่นี่ ก็เพื่อจะขอให้อิโอริมาเป็นพวกพ้องของเขาในศึกนี้
すでに名を知られて成功。
และตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ขอให้อิโอริเชื่อใจแบบ
高度なお前か。
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก
それに、
แต่จะมีของตอบแทนให้หากร่วมมือกับเทเซโค
あのサーバ
นั่นก็คือเขาจะให้อาเชอร์เนี่ยเปิดเผยชื่อแท้จริงแก่อิโอรินั่นเอง ที่เขาอยากได้พันธมิตรเพิ่มก็เพราะเขาจัดการกับ assassin คนเดียวไม่ได้ และเอโดะก็เป็นที่ที่ใหญ่มาก
まずは不意打ちの非礼を詫びておく。
การมีหูมีตาเพิ่มเนี่ยจะทำให้ได้เปรียบในศึกครั้งนี้มากกว่าอยู่คนเดียว
いや、むしろ我ら、セイバ
และที่เขาเลือกอิโอริมาเป็นพวก
ー、アーチャーと。
特に害は感じなかったからな。
เพราะเห็นว่าอิโอริเนี่ยน่าจะเป็นคนประเภทเดียวกับเขา
ならば。
อิโอริก็เห็นว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องปฏิเสธเขาได้ตกลงเป็นพวกเดียวกับเทเซโค
戦からの離脱に、鄭成功。二つ尋ねだ。だ。
และก็เป็นไปตามข้อตกลงชื่อแท้จริงของอาเชอร์คือจิวยี่
みだりに口にはしてくれるなよ。周後期。
แม่ทัพคนสำคัญของง่อกกในเรื่องสามก๊ก
大陸は孫呉の軍師、
และเรือเหาะที่เราเห็นตอนก่อนหน้านี้
周瑜か。
ก็คือโฮกุของจิวยี่นั่นเอง และเมื่อได้คุยกันลึกๆแล้วเนี่ยเทเซโคเนี่ยอยากที่จะใช้พิธีกรรมนี้
ならばあの時、戦場に落ちた巨大な影は。
ฟื้นคืนราชวงศ์หมิงหากเขาเป็นผู้ชนะ
農村だ。
และเขาเนี่ยยังให้อุปกรณ์เวทมนต์กับอิโอริเป็นอุปกรณ์สื่อสาร
遠方にいる者と顔を合わせずとも話ができるという。
เอาไว้ใช้รายงานหรือพูดคุยแผนกับเทเซโคในระยะไกล
は、
และยังให้ยันมาด้วย เอาไว้ใช้ป้องกันอาณาเขตของอิโอริได้
呪符か。
ถือว่าเทเซโคเนี่ยใจดีกับอิโอริมากเลย
限られた範囲に防御の結界を張るもの手すさみに作ってみた品だが、
แล้วอิโอริเนี่ยก็กลับบ้านไปพักก่อน เช้าวันต่อมาเนี่ยพวกอิโอริก็ได้ติดต่อกับทางเทเซโค
目立った手がかりがない。しばらくは調
おお、
โดยใช้เครื่องมือสื่อสารในระยะไกล
多く歩くなら江戸をたくさん見て回れる。
พวกเขาได้วางแผนในการเดินหมากต่อไปของศึกนี้
まあ、そうだな。
อิโอริเนี่ยอยากจะรีบจัดการ assassin โดยทำการตามหาฐานลับของมัน
まずは南、
และอยากจะเรียนรู้ด้วยว่าใครคือ master ของ
等々力あたりに足を伸ばしてみるつもりか。
assassin ส่วนเทเซโคจะไปทางทิศใต้
今日の晩にでも
เพื่อลองหาข้อมูลเพิ่มเติม
また話す。あと、
ที่เมืองโทโดโรกิ ในตอนนั้นเองเนี่ยคายะก็ได้มาที่บ้านพอดี อิโอริเลยเลือกติดต่อกับเทเซโค
お前、木の最。
และในเมื่อเกิดเรื่องขนาดนี้ขึ้นเนี่ยอิโอริก็ได้อธิบายเรื่องต่างให้คายะฟัง
早の関東学校は置いておくとし、身内の略取あたりは。
คายะเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันแล้ว และเธอเนี่ยก็ขออาสาอยู่ที่บ้านอิโอริด้วยเป็นคนดูแล
いいかい。
เพราะมันคงไม่มีที่ไหนปลอดภัย
ひとたび聞けば。
どんとこいだよ。
เท่ากับที่บ้านอิโอริอีกแล้วนั่นเอง เมื่อคุยกันเสร็จเนี่ยก็ได้เวลาที่อิโอริจะออกไปหาข้อมูลต่อ
お前のか、俺は今、あるいさかいに巻き込まれている。
เขาได้ไปที่เมืองนิฮอนบาชิ ที่นี่เนี่ยอิโอริได้เรียนรู้ว่ามีชาวต่างชาติมากมายได้เข้ามาพัก
少しいいか。
เป็นผู้คนที่โดยสารผ่านทางเรือขนาดใหญ่ เมื่อสืบข้อมูลไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยก็รู้ว่าพวกชาวต่างชาติเนี่ยไม่ได้มาดี อิโอริและเซเบอร์ได้ไล่ล่าพวกมันเนี่ยไปถึงวัดโซโจจิ และที่นี่เนี่ยอิโอริก็ได้เจอกับหมาเฝ้าวัด
うるせえな。
ที่ใส่ชุดรัดรูปสีน้ำเงิน เดินเก๊กมาเลย เขาได้เดินเข้ามาดูว่าพวกอิริเนี่ยมีเรื่องอะไรกัน เพราะเขาเนี่ยเป็นคนเฝ้าพื้นที่ที่นี่อยู่ ยังไม่ได้ทันจะคุยอะไรเนี่ย เขาก็ควักหอกมาแล้วก็เริ่มสู้กับอิริซะแล้ว
ちった楽しませてくれや。
相手にとって不足なし。
武者震いしそうだ。今日はついてるぜ。楽しまなきゃ損ってもんだ。そうだろ、セイバー。決める。見えた。受けてみな。受けてみろ。遅いな。見えた。
และเมื่อสู้เสร็จอิริก็ได้รู้ว่าหมาตัวนี้เป็น Rogue Lancer ที่เฝ้าพื้นที่นี้อยู่
へえ、
ตัวเขาเนี่ยสู้กับพวกอิริแล้วสนุกดี
なかなかやるじゃねえか。
เลยขอท้าต่อโดยให้เวลาอิริเนี่ยไปเตรียมตัว
はぐれのランサー。
หากอิริชนะเขาจะเปิดเผยชื่อจริงกับอิริและเป็นพวกกับอิริในศึกนี้ด้วย
恐るべき使い手だ。はぐれはいつ何時
อิริเนี่ยไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว
急所をうがたれてもおかしくはない。
เลยตอบตกลงไป
よく見ておけ、より。
และจบเรื่องราวของพี่หมาไปก่อน
これこそがた。
ส่วนพวกชาวต่างชาติก็หนีไปได้
なんだおい、
อิริเห็นว่ามันไปทางทิศใต้เลยจะไปดูที่เมืองชินากาวะ
随分とマスターにき兄ちゃんだってそれなり。
พอมาถึงที่นี่เนี่ยพวกอิริก็ได้เจอกับเรือขนาดใหญ่จอดอยู่ พวกเขาเนี่ยตะลึงไปเลย ตะลึงได้ไม่นานเนี่ย เจ้าของเรือก็มาทักทายพวกอิริ
あの船の主人よ。
เธอคือแม่ค้าจากฮอลแลนด์ มาทำการค้าขายกับรัฐบาลที่เมืองนี้อยู่
オランダの商人といったところね。本当はこんな場所に。
คุยกันได้ไม่นานเนี่ยทางฝั่งแม่ค้าก็มีคนมาบอกเธอว่าได้เวลาเข้าประชุมแล้ว
あら、
พวกอิริเลยกล่าวอำลากับเธอตรงนี้
残念。
แล้วก็ขอตัวจากตรงนั้นไป
ごめん。
ส่วนแม่ค้าเธอได้ให้คนสอดแนมพวกอิริ และได้ข้อสรุปว่านี่แหละคือเซเบอร์และ master ของเธอ ส่วนคนที่ยืนอยู่ข้างแม่ค้าคือ assassin นั่นเองและหากพวกอิริกลับมาที่อาณาเขตของเธออีกครั้งเนี่ย
あなたにはどう見えたのかしら、アサシン。
ชีวิตของพวกเขาเนี่ยได้จบสิ้นแน่
そこで魔術講師の痕跡を見つけた。
ส่วนอิริก็กลับบ้านไปรายงานเทเซโคว่าวันนี้เจออะไรมาบ้าง
霊脈を利用して
ส่วนทางเทเซโคเขาได้ไปที่วัดโทโดโรกิฟุโดซนแล้วพบร่องรอยการใช้เวทมนต์ที่นั่น
魔力痕跡を探す過程で、深追いはやめて一度引き返したところだ。
ทำให้รู้ว่าที่วัดนั้นนะก็มี master อยู่เหมือนกัน
要するに轟不動尊は敵マスターなんだ。
แต่ไม่ได้ข้อมูลอะไรมากไปกว่านั้นแต่ก่อนจะพูดถึงแผนการขั้นต่อไป
おそらく根城は南。
สัญญาณการคุยระหว่างอิริและเทเซโคถูกตัดไปก่อน
よく
พอวันต่อมาเนี่
テイト。
今朝もつながらん。
ยอิริก็ได้ตกลงกับเซเบอร์ว่าจะไปรายงานเรื่องต่างๆให้กับทาคาโอดายูและมุซาชิฟังที่โยชิวาระ
まずは吉原だ。
เมื่อมาถึงที่โยชิวาระเนี่ยพวกอิริก็เจอพี่หัวเขียวเนี่ยมาขวางทางเข้าซะก่อน ไม่รู้ไปโมโหอะไรมา แล้วพวกอิริเนี่ยก็เลยต้องสู้กับเขา
ここを通せ。
くれ、より。
奥の手。
無駄だ。
ランサー、今行くぜ。ゲイボルク。
もらった。当たりはしない。そうだ。見えている。受けてみろ。
พอสู้เสร็จเนี่ยดูเหมือนว่าพี่หัวเขียวเนี่ยจะไม่ยอมไม่ง่ายอิริเห็นว่าคงมีเหตุผลอะไรที่เขาเนี่ยไม่ยอมให้พวกอิริเข้าไปในเมืองแน่ๆ
畳みかける。より本物のモノノフだ、彼は。
อิริเลยถอยกลับไปก่อนอิริเนี่ยเลยจะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับชาวต่างชาติที่เมืองโรคุโกะโอฮาชิแทนแล้วที่นี่ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะได้เจอกับมนต์ผนึกเขตแดนอยู่ด้วย
ここはバーサーカーの吉原から離れないのであれば。
หากอยากจะไปต่อเนี่ยต้องทำลายมันทิ้งก่อน
わざわざ侵入を阻む国が。
しかし。
อิริก็ได้ทำลายผนึกลงตามคำของปู่หนังสือบอกมาพอเข้ามาได้แล้วเนี่ยเขาก็ได้เจอกับศัตรูที่เป็นชาวต่างชาติมากมายเมื่อสู้เสร็จเซเบอร์ที่กำลังถามหาข้อมูลของพวกเขาก็พลาดซะแล้วเพราะพวกเขาได้ใช้ยาพิษฆ่าตัวตายไปซะเพื่อแลกกับการไม่เปิดปากบอกข้อมูลให้กับอิริฟังแต่ยังโชคดีที่ยังเหลือรอดอยู่คนหนึ่งเขาเนี่ยรีบบอกกับอิริเลยว่าฐานของพวกเขาเนี่ยอยู่ที่โยโกซึกะและคนที่จ้างพวกเขามาก็มีชื่อว่าโดโรเทียโคเยตพวกอิริได้เป้าหมายใหม่แล้วนั่นก็คือสืบหาข้อมูลของ
男とは
master ที่โยโกซึกะว่าเขานั้นน่ะมีความสามารถอะไรบ้าง
言わずともよいぞ。
แต่ก่อนที่พวกอิริเนี่ยจะเดินทางไปถึงเมืองโยโกซึกะ
お前たちは主を。
เขาก็ได้เจอกับ Rogue Archer ก่อน ที่ Rogue Archer ได้คุมพื้นที่อ่าวคานากาวะไว้แล้วเขาได้ทำการสู้กับอิริโดยที่ไม่ได้ถามว่าเป็นมิตรหรือศัตรู
君、何か思い違い。獲物を見るにアーチャーだ。遠合いからの一撃、気をつけろよ、ヨリ。
来い。
すぐに行く。
不満足の話をしているのでは。
พอได้สู้กันเสร็จเนี่ยโรกอาร์เชอร์เนี่ยก็ได้รู้ว่าพวกอิริไม่ใช่ศัตรูของเขาศัตรูจริงๆคือพวกปีศาจต่างหาก แล้วโรกอาร์เชอร์ก็ได้ขอให้เป็นพลังให้กับอิริและเข้าสู้กับพวกมันแล้วพวกอิริก็ได้โรกอาร์เชอร์มาเป็นพวกโรกอาร์เชอร์เลยให้พวกอิริผ่านทางที่เขาเฝ้าไว้อยู่ไปได้และเมื่อพวกอิริมาถึงที่เมืองทามานาวะเขาก็ได้เจอกับทหารพวกเขาเนี่ยกำลัง
あなた方は下がっているように。
妙にうつろな面持ち。
บ้าคลั่งฟันคนไปมั่วอยู่ อิริเลยต้องหยุดพวกเขา พอสู้กันเสร็จเนี่ยเซเบอร์ก็สังเกตเห็นรอยกัดที่คอเป็นรอยงูกัด
囲まれたか。皆
ต้องเป็นฝีมือ assassin แน่นอน
同じものが残っている。
พอบวกกับคนต่างชาติที่มาผสมโรงสู้กับอิริด้วยแล้วพวกอิริเลยสรุปได้ว่าโดโรเทียคือ
アサシンか。
奴は間違いあるまい。
master ของ assassin แน่นอนคราวนี้พวกอิริต้องรีบไปที่โยโกซึกะกันแล้วแต่ในระหว่างทางเนี่ย
遠兵の偉人らはドロテアの配下と。
พวกอิริก็ได้เจอกับ servant อีกตัวหนึ่งคราวนี้เป็นตะลุงใส่แว่นดำ เขาแค่อยากจะสู้กับอิริเพื่อความสนุกเท่านั้น
貴様、はぐれのサーバントだろう。いえ、何故我らを襲った。
言ったであろう、ただの戯れと。故に主らも肩肘張らずに楽しむがよい。その程度か。
สู้กันไม่ทันไรเนี่ยอาจารย์แกก็ขอตัวก่อน
ちと戯れが過ぎたか。く戻らねば
พวกอิริก็ไล่ตามไม่ทันเจอเรื่องราวมากมายเนี่ยอิริและเซเบอร์เลยตัดสินใจที่จะกลับบ้านไปพักเอาแรงก่อน
あの娘が何というか。ではな、若造殿。
แล้วค่อยไปหาข้อมูลที่โยโกสุกะในวันต่อไป และในระหว่างทางที่อิริกำลังหลับนั้นน่ะ เขาก็ได้ฝันถึงอดีตของนักรบคนหนึ่ง
彼の活躍
เขาเป็นผู้นำที่ชนะศึกมากมาย
誰もが称えた。
รวมถึงสังหารเทพมากมายอีกด้วย วันธรรมดาสงบสุขของเขาก็คือวันที่มีการนองเลือดเต็มไปหมด
荒ぶる神さえ恐れない
และแม้จะได้เกียรติยศมามากมายเพียงใดเนี่ย
映画。
ตัวเขายังไม่รับการช่วยเหลืออยู่ดี นี่คือความฝันที่อิริเนี่ยได้ฝัน และรู้เลยว่าเนี่ยคืออดีตของเซเบอร์แน่นอน พอตื่นขึ้นมาเนี่ยอิริก็ได้ติดต่อกับเทเซโค
ああ、
ว่าชื่อของ master assassin นั่นก็คือโดโรเทียโคเยตอยู่ที่โยโกสุกะนั่นเอง
そういえばあの海は走り水といって、古の時代。
เทเซโคทราบข้อมูลนี้แล้วแต่พวกเขาเนี่ยไปตอนนี้ไม่ได้
とはいえ、すでに時代下った当世ならば、
เพราะช่วงนี้เนี่ย
身代の意を発せられるのは。
เทเซโคเนี่ยทำตัวเด่นเกินไป งานนี้ได้ต้องตกอยู่ที่อิริคนเดียวแล้ว พออิริมาถึงที่โยโกสุกะเขาได้เจอกับการต้อนรับจากคนของ
ドロテアの配下か。
そのようだ。
โดโรเทียเลย และอิริเนี่ยได้เรียนรู้ว่าทางข้างหน้านั้นน่ะมันมีผนึกอยู่ด้วย
私たちは。
ต้องทำลายผนึกทั้งหมดซะก่อนถึงจะไปต่อได้ แล้วพอทำลายเสร็จทุกทางเนี่ยสถานที่ที่โดโรเทียอยู่ก็คือบนเรือของเธอนั่นเอง โดโรเทียแท้จริงแล้วเนี่ยก็คือแม่ค้าชาวต่างชาติที่คุยกับอิริมาก่อนหน้านี้
山国港で見た女。
あの蛇使いの仲間か。
นั่นเอง เธอรออิริอยู่แล้วด้วย และเธอเนี่ยก็ได้เรียก assassin ออกมา
蛇使い、
เพื่อเอางูมาโจมตีใส่พวกอิริ
蛇使いね。私はコイエット家の長女にして時計塔の魔術師ドロテアよ。
ならばお前が。
アサシン。
ในระหว่างที่สู้กันนั้นเนี่ย มูซิชิก็ออกมาช่วยพวกอิริอีกแรง แล้วศึกก็นวลเข้าไปอีก เพราะว่าเทเซโคและอาเชอร์ก็เข้ามาร่วมศึกด้วยเมื่อโดโรเทียโดนลุมอย่างหนักเนี่ย
アーチャー。
เธอก็ได้สั่งให้พวกงูเนี่ยออกไปทำลายเมืองซะ
蛇の一団が。
เพื่อแยกพันธมิตรของพวกอิริออกจากกัน
十中八九、
แล้วก็ทำได้สำเร็จซะด้วย
こちらの戦力を散らとはいえ、
มูซาชิเทเซโคและอาเชอร์ ได้ไปทางที่พวกงูกำลังตรงไปทำลายเมือง
敵の手の内がわからん以上。
ส่วนอิริได้สู้กับโดโรเทียต่อ แต่ระหว่างนั้นน่ะก็มีไรเดอร์เข้ามาแจมด้วยอีกคน โดยเขาเล็งไปที่แอสซัสซิน แอสซัสซินเนี่ยได้ทำการหลบการโจมตีพร้อมกับโดโรเทีย ส่วนไรเดอร์ได้ใช้พลังของเขาทำการเข้าควบคุมงูตัวใหญ่ของแอสซัสซิน พอแอสซัสซินเนี่ยเห็นท่าไม่ดีเนี่ยเขาเลยชิงลงมือใช้งูพิษกัดใส่อิริซะเลย ส่วนอิริเนี่ยไม่โดนเข้าเต็มๆหรอก แต่โดนถากไปที่แขน แล้วแอสซินก็หนีไป มาที่ทางด้านไรเดอร์ที่เข้าควบคุมงูใหญ่ไปแล้วเนี่ย ก็เปลี่ยนเป้าหมายจะไปทำลายเมืองแทน ตัวอิริถึงดูเหมือนเขาจะไม่ไหวแล้ว แต่เขาก็ได้สั่งเซเบอร์ให้ไปจัดการงูใหญ่นั้นซะ แสดงให้อิริเห็นหน่อยว่าความสามารถที่แท้จริงของเซเบอร์เนี่ยเป็นยังไง
荒ぶるオロチよ、我が剣がお前を立とう。この感じ、突っ込んでくるか。よし、えい、ほっ、やっ、せっ、せ、てやと、はあ、機は熟した。強きオロチ。
ในระหว่างที่เซเบอร์สู้กับงูใหญ่อยู่นั้นน่ะมุชิก็มาขอร่วมแจมด้วย
厄介なのは大体
หลังจากจัดการงูที่ไปถล่มเมืองเสร็จแล้วเนี่ยเธอก็รีบมาสมทบทีหลังเลย
ちは。
แล้วเธอก็ได้ต่อสู้กับงูใหญ่แทนเซเบอร์ไปเลย
そう。魔性のオロチ何のその新面武蔵、いざ参る。早く鋭く、早く鋭く。はあ、よっ、これなら。やっ、ご期待に応えましょう。一等三敗、無限を破りゼロに至る。医者な大天将。
ส่วนทางไรเดอร์เนี่ยก็เข้ามาผสมโรงสู้ต่ออีก เป็นศึกระหว่างเซเบอร์และไรเดอร์ด้วย
せっせやっへや。読めた。せや。刮目せよ。行くぞ。それ。
เมื่อสู้เสร็จเนี่ยยุยโชเซสึก็โผล่มา แท้จริงแล้วเนี่ยเธอให้ไรเดอร์สู้นั้นนะก็เพื่อถ่วงเวลาให้งูใหญ่เนี่ยกลับมามีสติต่อสู้อีกครั้งหนึ่งคราวนี้เนี่ยได้เวลาเผด็จศึกจริงๆแล้ว
いおりくんたちもうまくやったようね。上々上々。
อิริเนี่ยได้ใช้เรจูขอให้เซเบอร์ใช้โฮกุใส่งูยักษ์ตัวใหญ่นั้นซะ
久しいな、この感覚。真夏大蛇だ。我が剣にて払い清めて死んぜよ。絶技発揮だぞ。
พอจบเรื่องเนี่ยอิริก็หมดสติลงยุยที่ได้เห็นโฮกุของเซเบอร์ก็ประทับใจในโฮกุของเซเบอร์ที่สามารถล้มงูใหญ่ขนาดนั้นได้
あの時は逆島には進まない。
ตอนนี้เนี่ยเธอได้ข้อมูลที่ต้องการแล้ว
せんなきこと。
เธอได้รู้แล้วว่า master และ servant ทั้งเจ็ดมีใครบ้างแต่ก่อนที่เธอจะกลับโลกเซเบอร์ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อขัดขวางการถอยทัพของเธอ
こたびの戦いでマスターを持つ時期。
แต่ไม่ทันเวลาเพราะไรเดอร์ได้เรียกม้าของเขาออกมา และพายุยหนีไปได้แล้ว ส่วนทางอิริเนี่ยที่รอดกลับมาได้ก็ได้พักฟื้นที่บ้านโดยมีคายะดูแลเรื่องพิษที่อิริโดนเข้าไปเซเบอร์ที่ตรวจดูพื้นที่รอบๆอยู่เนี่ยก็ได้แอบดูคายะที่รักษาอิริ
カヤは鋭いな。誇りも見回りを終えるまで待たなくてよいとは。
แล้วก็ได้เห็นภาพเด็ด นั่นก็คือคายะกลายเป็น servant ไปซะแล้ว เซเบอร์ที่ได้เห็นภาพนั้นถึงกับไม่อยากจะเชื่อว่าคายะเนี่ยคือคนที่เซเบอร์รู้จักในอดีตเป็นที่แน่แท้ แล้วในคืนนั้นเองชิเอมอนกับยุยก็ได้มาคุยกันในที่ลับ เขาไม่พอใจที่ยุยเนี่ยหนีกลับมาเพราะเห็นโฮกุของเซเบอร์ แล้วก็หัวหดกลับมาทั้งอย่างนั้น และก็หวังว่าครั้งหน้าจะมีข่าวดีกว่าครั้งนี้พอข่มเสร็จเนี่ยชิเอมอนก็กลับไป
討ち取る頃合いでないと判断した我ら
ส่วนทางยุยเนี่ยดูเหมือนว่าอุปกรณ์ตรวจจับ servant จะเตือนขึ้นมา
じゅうごきめがついならば。
มันเป็นสัญญาณบอกว่า servant ตัวที่สิบห้าได้เปิดตัวเข้าร่วมพิธีกรรมจันทร์ข้างขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย และตอนนี้ servant ตัวที่สิบห้าตัวสุดท้ายก็อยู่กับเซเบอร์นั่นเอง
毛が出たぞ、ライダー。最後の英霊はセイバーと共にある。